กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ผมKOPPOKTvTดูดิ นี่เขาเพิ่งเปลี่ยนกล่องมาใหม่เลยนะ3BB เปลี่ยนจาก VDSL เป็น Fiber Optic นะครับ โคตรดีเลยนะครับผมใช้โปรแกรมอะไรตัดต่อคอมสเปคอะไรเล่นเกมอะไรบ้างหรือว่าใช้เน็ตอะไรผมเร็วเท่าไหร่ประมาณนี้ครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราผมมาบอกกันนะครับผมจะมีอะไรนะครับ ครับผมกับสเปคคอมที่ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้สเปคคอมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เป็น CPU นะครับผมใช้เป็น i Core 3 i Core ไอสัตว์กูพูดผิด Core i3 นะครับผม8100นะครับความเร็วน่าจะประมาณสักจำไม่ได้ครับผมจำไม่ได้จริงๆนะนี้และนะครับผม การ์ดจอผมเท่าที่จำได้เป็น GTX 1060 นะครับผม IT น่าจะประมาณนี้นะหรือว่า OC หรือว่า IT สักอย่างนี่แหละครับผมเป็นแบบขนาด4 GB นะครับน่าจะ4 GB นะแล้วก็ แรมที่ผมใช้ผมใส่เป็น8 GB นะครับผม นะของ อะไรไม่รู้ส่วน ฮาร์ดดิสก์นะครับผมไม่ใส่เป็นฮาร์ดดิสก์นะผมใส่เป็น SSD นะครับผมเป็นของทาง Samsung น่าจะ 20M หรือว่าสักอย่างนี่นะครับเป็นแบบ M.2 นะครับผมซึ่งมันจะสามารถทำให้แบบเข้าเกมเล่นเกมนี้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคก็ถ้าผมอธิบายผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ใช้โปรแกรมอะไรในการอัด หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับผมหรือว่าหน้าจอโทรศัพท์นะครับที่ผมใช้อัดหน้าจอโทรศัพท์หรือโปรแกรมที่ผมใช้อัดหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นโปรแกรมเดียวกัน อ้าวงงสิครับก็คือผมนำภาพจากในโทรศัพท์เนี่ยเข้าไปในคอมเข้าใจไหมเข้าไปในคอมแล้ว ก็คืออัดในคอมเนี่ยให้แบบ มีความลื่นไหลของโทรศัพท์มากขึ้นอันนี้ขนาดลื่นไหลนะโทรศัพท์กูถ้า คือผมกำลังเก็บเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่อยู่ครับผมในช่วงปิดเทอมนะก็เลยมาทำ YouTube ต่อถ้าใครอยากรู้นะครับว่าเฮ้ยผมทำไงสามารถดึงภาพจาก โทรศัพท์เนี่ยนะครับผมลงไปในคอมได้แล้วก็อัดวิดีโอแบบ cast stream อย่างเงี้ยได้นะครับแต่วิธีที่ผมใช้จะแปลกไปจากนัก cast เกมทั่วไปหรือว่า professional ทั่วไปที่แบบใช้ stream เกมไลฟ์เกมแบบนี้ครับโอเคโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือโปรแกรมนี้ครับผม นี่ครับผมโปรแกรมที่ผมใช้นะชื่อว่าโปรแกรม GeForce Experience ก็คือจะต้องใช้เป็นการ์ดจอ GeForce เท่านั้นนะครับถึงจะสามารถดาวน์โหลดได้สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google ธรรมดาครับผมพิมพ์ไปว่า GeForce Experience ก็สามารถดาวน์โหลดได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะรอแป๊บหนึ่งนะครับรอสักครู่มันช้าอยู่นี่ครับมันก็จะมาในหน้านี้หรือว่ามันให้ล็อกอินอะไรสักอย่างก่อนนะครับผมก็ บอกไม่ได้นะครับแล้วก็มาที่ตั้งค่านะครับมันจะมีคำว่า เนี่ยครับผมเนี่ย overlay เกมนี้ครับ ผมก็สอนใช้ไม่เป็นหรอกครับแต่คือเดี๋ยวผมจะสาธิต เฮ้ย โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม สังเกตมุมด้านบนนะครับผม สังเกตมุมด้านบนนะมันจะมีพวก frame rate ขึ้นมาหรือว่าแถบสีเขียวจากทางด้านนี้นะครับผมกดตรงนี้ครับกดที่คีย์บอร์ดนะ นี่ กดตัว Ultimate แล้วก็ Z ครับผมหลังจากที่กดมามันจะขึ้นมาในหน้านี้เขียนว่า GeForce Experience นะครับผม กดไปที่ตั้งค่าครับผมสามารถตั้งค่าได้ดังตามใจชอบเลยนะ เงี้ย เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งค่าทีหลังนะผมใครสนใจก็เมนด้วยนะครับผมเกมนี้สามารถ stream ได้นะครับผมแต่อาจจะแบบเป็นแค่ stream ได้ไม่สามารถทำ donate หรือว่า คน subscribe ได้หรือเปล่านะวิธีการอัดคลิปนะครับผมจะมีคำว่าบันทึกตรงนี้ใช่ไหม บันทึกปุ๊บกดไปหนึ่งครั้งมันจะมีคำว่าเริ่มแนะนำนะครับผมถ้าใครอยากจะเอามาเล่นเกมใช้เป็น SSD ก่อนแล้วค่อยเพิ่มเป็นฮาร์ดดิสก์ทีหลังนะครับผมก็จะซื้อฮาร์ดดิสก์มาเก็บพวกไฟล์วิดีโอแบบเวลาเราอัดเกมนี้อยู่นะ แบบสัก1 เทราไบต์แบบเนี้ยสัก 1,500 2,000 เงี้ยนะครับโอเคนี่ครับผมจะลองอัดให้ดูนะปุ๊บ กดอัดคลิปเลยปุ๊บนะครับผม เดี๋ยวลองพากย์เกมนะ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านสวัสดีนี่คือผมนะ KOPPOKTvT หลังจากที่อัดเสร็จแล้วนะครับผม ก็กดตัวเดิมครับผม Ultimate Z ครับผมแล้วก็มันจะมีสีเขียวอยู่ตรงนี้ใช่ไหมกดไปหนึ่งทีแล้วก็หยุดการบันทึกอันนี้เป็นการสาธิตนะครับผมก็จะออกเกมกันเร็วมากครับผมหลังจากที่อัดแล้วนะครับผมมัน ให้เราหลังจากที่เราไปตั้ง ค่าว่าเราจะให้มันเก็บที่ไหนที่ไหนนะครับผมก็เก็บไว้ที่ไดดีนะ โอเคเป็น PUBG มาตรงนี้นะครับมาลองดูว่าภาพมันคมชัดหรือเปล่าผมบอกเลยครับว่าโปรแกรมนี้ดีมากๆครับผม frame rate ไม่ตกเลยนะ frame rate ไม่ตกเลยจริงๆภาพมีความละเอียดชัดเหมือนเดิมครับผม ถ้ามองอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพผม ผมจะลอง โชว์ตัวอย่างคลิปที่ผมอัดนี้ให้ดูนะครับผมไปเลย กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีครับผมนะ KOPPOKTvT โอเค มาถึง ค่ายอินเทอร์เน็ตที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็คือ 3BB เห็นกล่องไหม3BB แล้ววันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะครับเป็นจากVDSL เป็น FXXT เปล่าหรือว่า FTTX หรืออะไรสักอย่างเป็น Fiber Optical นะครับน่าจะอ่านมาประมาณนี้นะผมก็ไม่ได้ไปศึกษาแต่ไฟเบอร์นี่เป็นสายใยนำแก้วนะครับซึ่งมันจะเร็วจดจ้านมากครับผมจากเมื่อก่อนนะครับผมแพ็กเกจที่ผมใช้เมื่อก่อนนะ VDSL เป็นจากดาวน์โหลด30 เมก ผมจะบอกวันนี้ผมก็ได้ไปเปลี่ยนจาก30 เมกทับ10 เมกนะกลายเป็น100 เมกทับ100 เมกหรือว่าดาวน์โหลด100 เมกทับ100 เมกแล้วสายใยนำแก้วนี้มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ สายใยแก้วนำแสงนะแต่เขาเรียก ping น้อยอ่ะ ping น้อยความเสถียรภาพสูงเนี้ย ย้ำนะครับผมน้อยไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับผมพวกสภาพอากาศนี่ไม่มีผลเลยนะครับผมเกี่ยวกับสายแก้นำแสงนะก็คือมึงจะไปเอาอะไรกับแสงมันไม่ใช่สายทองแดงประมาณนั้น <laughs> โอเคผมจะมา speed test ดูนะครับผมว่าความเร็วมันเท่าไหร่ speed test 3BB นะ โอเค speed test 3BB อันนี้ นะครับกดเลยนะครับผม test ดูนะครับดูอันนี้เป็นดาวน์โหลดนะครับ เป็นดาวน์โหลดก่อนนะ เนี่ยเลยมา100ด้วยนะครับเลยมา200เลยตอนแรกพุ่งมา200เลยเห็นไหม เนี่ยเลยจาก100มาด้วยอ่ะ โคตรดีเลยครับผม ดูดิ เนี่ยเน็ตแดงเลยโคตรแรงเลยนะครับดูมาดูอัปโหลดอันนี้ดาวน์โหลดนะครับผมต่อวินาทีนะครับ100เมกะบิตต่อวินาที มาลองดู อัปโหลดนะครับอัปโหลดนะครับนี่อัปโหลดนะครับ100เมกไอ้เหี้ยอัปโหลดนะครับ นี่มึงอัปโหลดจริงเปล่า100เมกอะครับแล้วมาดู ping ครับผมหรือ latency นะครับ ดูดิครับ latency 12 12ครับผม latency เมื่อก่อนประมาณสัก50 latency ก็คือความล่าช้าของเน็ตนะครับผมถ้า ดูดิครับความเสถียรภาพของ latency ก็คือถ้ามันอยู่ในระดับนี้คือแบบ โคตรดีเลยครับนี่ครับเป็นแพ็กเกจที่ผมใช้อยู่ในปัจจุบันนะ 3BB Internet Fiber นะครับผม แรงเต็ม speed 100 เมกทับ100 เมกนะครับผมเดือนละ590ก็คือผมเสียเท่าเดิมแต่ได้ กล่องใหม่และได้ ความเร็วเน็ตที่เพิ่มขึ้นถามว่ากล่องใหม่มันดียังไงก็กล่องใหม่มันก็ดี <laughs> เข้าใจไหมคือมันได้แบบถ้าเราใช้กล่องมา 2-3 ปีแล้วมันอาจจะแบบ มีการหน่วงของเน็ตบ้างหรือว่าแบบมีการติดติดดับดับๆอย่างเงี้ยบ้างนะครับผมแต่แบบเขาเปลี่ยนกล่องใหม่ให้เราเลยนี่ very good ครับผม very good เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดนะครับก็คือเกมที่ผมเล่นนะครับผมเกมที่ผมเล่นอยู่มีอยู่ประมาณ ไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมที่ผมจะ cast หลักๆเลยก็คือมีผมจะ มาบอกตารางทีหลังนะครับ ว่าตารางลงคลิปผมจะ ลงเกมไหนก่อนช่วงไหนอย่างเงี้ยผมบอกเวลาด้วยนะ ผมจะเกมที่ผมจะ cast นะครับมี Deceit นะครับผมก็ PUBG ที่เรารู้จักกันแล้วก็เกม Apex Legends นะครับที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้แล้วก็ส่วนเกมมือถือนะอันนี้เฉพาะเกมในคอมนะส่วนเกมมือถือผมจะมีเกม ROV Line Ranger แล้วก็บางทีก็จะมี Free Fire มาบ้างแล้วก็ Cookie Run Oven Bake นะครับผมก็จะมีประมาณ 7 เกมไหม ก็คือฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค ถ้ามีคำถามใดที่เพื่อนๆสงสัยผม หรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับผมอย่างเนี้ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะครับคำถามไหนที่ผมพอจะตอบได้ผมก็จะตอบนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดตามและก็ subscribe สนุกแจกกันเรื่อยไปนะจ๊ะ สวัสดีครับ